สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มาดูว่าสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อโดยรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาชมได้ตลอดนะคะ แล้วก็ เราดูกันหลายคนนะคะ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะอ่ะโอเคนะคะ เริ่มเลยนะคะมาดูว่าคุณเจออยู่กับอะไรคะตอนนี้นะคะ สถานการณ์คุณเจออยู่กับอะไร ชาวธาตุน้ำ10ดาบ ความเจ็บปวดโอ้โหกระอักเลือดไปเลยนะคะ โดนทิ่มเข้าไปนะคะ10เล่มนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ แต่คุณก็ยังมีความหวังอยู่หรือเปล่านะคะ โดนอะไรมาขอดูซิ The Star นะคะ โดนคนสวยคนหล่อนะคะทำให้เจ็บปวดนะคะ แล้วก็สี่เหรียญนะคะ ไม่มีทางออก รู้สึกว่า ตัวเองไม่มีทางออกกับความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ รู้สึกเจ็บปวดมากนะคะ คุณเสียใจนะคะ จากใครบางคนหนึ่งนะคะ ที่แบบ ทำให้คุณต้องนะคะ สิ้นหวังหมดหวังตอนนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไขว่คว้ามากในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไขว่คว้าที่จะออกไปนะคะ เจอสิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนคุณถูกปิดตายไว้กับความรู้สึกที่มันย่ำแย่อยู่ตอนนี้นะคะ อ่ะซิเกิดอะไรขึ้นนะคะ เด็กถือดาบนะคะ มีคนโกรธกันนะคะ มีคนตั้งดาบใส่กันนะคะ สี่ไม้ทั้งๆที่คุณแบบนะคะ ตั้งความหวังเอาไว้กับคนคนนี้เยอะเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วคุณก็ยังมั่นคงกับเขามากนะคะ King of Pentacles นะคะ นะคะ เขาก็เจ็บปวดไม่แพ้กันดูสินะคะ เขาก็เป็นเก้าดาบเหมือนกันนะคะ คุณโกรธ คุณงอน คุณเจ็บปวด เขาเจ็บปวดนะคะ คุณเจ็บปวด เขาเจ็บปวดนะคะ ไม่แพ้กันค่ะความรู้สึกตอนนี้นะคะ แล้วก็ The Strength นะคะ สาเหตุมาจากนะคะ ความมีอีโก้นะคะของทั้งสองฝ่ายนะคะแม่ มีคนบางคนก็แบบ ไม่เอาแล้วนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณด้วยก็ได้นะคะ ที่ไม่เอาแล้วนะคะ หันหลังให้กับนะคะ ความสิ้นหวังเสียอกเสียใจตอนนี้นะคะ หกถ้วยนะคะ คุณก็อยากจะคืนดีหรือเปล่าเนาะนะคะ ถึงจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามนะคะ เพราะว่าคุณน่ะตั้งเป้าหมายไว้ เอาไว้แล้วนะคะ ว่าคนที่ใช่น่ะจะเป็นคนคนนี้นะคะ ถึงมันจะเจ็บปวดถึงแต่เขาก็เจ็บปวดเหมือนกัน มองว่าสองคนยังรักกันนะ จริง ๆนะคะ คุณกับเขาสองคนยังรักเนี่ย คุณก็มั่นคงกับเขานะคะ คุณก็เลยอยากจะคืนดีนะคะ energy ช่วงนี้นะคะ อยากจะคืนดี The World นะคะ คุณอาจจะคุยอยู่กับคนไกลนะคะ แล้วนะคะ มันมีเรื่องบางอย่างนะคะ ทำให้คุณต้อง เจ็บปวดตอนนี้ เขาก็เจ็บปวดไม่แพ้กันไม่เป็นไรนะคะอ่ะนะคะ ดูต่อนะคะ จะเป็นยังไงต่อไปนะคะหนึ่งเหรียญ 8 ไม้จะมีการติดต่อกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะได้ติดต่อ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมานะคะ เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อมาหาคุณ หรือว่าทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะคะ จะมีการติดต่อมาหากันนะคะ แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ จะมีการได้พูดคุยกันแน่นอนนะคะ ได้เคลียร์ใจกันนะคะ ได้พูดคุยได้เคลียร์ใจกันนะคะ พลังงานคล้ายกับนะคะธาตุลมเลยนะคะ คุณดิวอยู่กับธาตุลมหรือเปล่าคะเนี่ยธาตุน้ำนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ มันมีความรักอยู่ในนั้นนะคะ คุณสองคนรักกันดูสินะคะ หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยนะ แล้วก็ The Emperor นะคะ เห็นไหมมีอีโก้นะคะ เนี่ย Strength อยู่ตรงนี้นะคะ The Strength เขาก็มีอีโก้นะคะ The Emperor ก็มีอีโก้เหมือนกันนะคะ แต่รักกันนะ รักกันนะคะ ทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ได้คืนดีกันแล้วนะคะ Six of Cups นะคะ 6 ถ้วยนะคะ Page of Cups เพราะว่าคุณเสียดาย เขาเสียดายคุณ คุณเสียดายเขานะคะ เห็นไหม เนี่ยเสียดายปลาที่มันจะกระโดดออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะ ยังเป็นสิ่งที่มีค่าหวงแหนนะคะ เนี่ยเสียดาย 8 เหรียญนะคะ คุณจะต้องไขว่คว้าเอาไว้นะคะ เหมือนกับว่าเขาคือของมีค่าของคุณนะคะ แล้วก็ King of Wands นะคะ ใบนี้ใบสุดท้ายนะคะ คือคุณน่ะมั่นคงกับเขา และคุณก็ไม่ได้ นอกใจนอกกายนะคะ อะไรเขาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกนะคะ ส่วนตัวเขาก็มั่นคงกับคุณเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีนอกมีในหรือว่าทำเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ระหว่างที่คุณแบบทะเลาะกันนะคะ เนี่ยนะคะ หันหลังให้กัน เดี๋ยวจะได้คืนดีกันนะคะ เดือนนี้นะคะ เนี่ยเพราะว่าคุณรักกันนะคะอ่ะขอดูสรุปหน่อยนะคะ ขอดูไพ่สรุปหน่อยค่ะ 10 ไม้นี่การรอคอยจะสิ้นสุดแล้วนะคะ 10 ไม้ 10 ดาบนะคะ ไม่เจ็บไม่ปวดอีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ เพราะว่าเขามีแรงดึงดูดต่อคุณมากนะคะ หรือว่าคุณน่ะตัวคุณน่ะมีเสน่ห์กับเขามากนะคะ เขาจินตนาการถึงคุณนะคะ อยู่บ่อยๆ ฝันถึงคุณบ่อยๆนะคะ 2 เหรียญจะได้วนกลับมานะคะ เคลียร์ใจกันนะคะ ไม่เกิน 2 สัปดาห์จากนี้ไปนะคะ แล้วก็ 5 ไม้นะคะ จะได้เคลียร์ใจกันในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ จะหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ หรือนะคะในช่วงที่คุณกลับมาคุยกันก็อาจจะมีปะทะคารมกันบ้างนิดหน่อยนะคะนะคะ 3 เหรียญนะคะ แต่สุดท้ายแล้วจะตกลงกันได้ นะคะอาจจะมีคนกลางนะคะเนี่ยในการพูดคุยไกล่เกลี่ยนะคะ3 เหรียญ3ไม้อาจจะมีการเดินทางไปเจอกันด้วยก็ได้นะคะThe Lover นะคะ เห็นไหมคุณรักกันนะคะ ใช้ใจสื่อสารกันคุยกันนะ อย่าทะเลาะกันนะ ถ้ากลับมานะคะ รอบนี้ก็ไพ่ก็แนะนำดีอยู่นะคะ ว่าคุณจะได้กลับมาคุยกันแน่นอน แต่ว่าห้ามทะเลาะกันนะคะ เนี่ยมันจะมีจุดที่จะเป็นแบบ ที่คุณจะได้ปะทะคารมกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ อะไรอีกนะคะ The Judgment นะคะ วันป่าวประกาศ นะคะ เดี๋ยวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะได้เปิดเผยเคลียร์ใจกันนะคะ ความจริง The Judgment นะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องความรักก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะอย่าไพ่หนึ่งเหมือนกันนะคะ คุณจะได้รู้นะคะ รู้ดำรู้แดงนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะอ่ะขออีกนะคะ The Fool นะคะมีการเดินทางจริงนะนะคะ มาเจอกัน Knight of Cup นะคะเขาฝันจินตนาการถึงคุณเยอะมากนะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะความจริงนะคะเจ็ดถ้วยเก้าถ้วยเนี่ย เหมือนเขาคิดวางแผนหลายอย่างกับคุณมากนะ จินตนาการว่าจะทำอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยกับคุณนะคะ แต่สุดท้ายก็ได้มานั่งอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ความคิดของเขานะคะเก้าไม้นะคะ ใบสุดท้ายเป็น King of Cup นะคะ แน่นอนนะคะ เขาก็ยังรักคุณนะคะ เขาก็มีแค่คุณคนเดียวนะไพ่ปิดก่อนหน้านั้นนะคะ เป็น King ถือไม้นะคะ เขาก็ยังหนักแน่นนะคะ คุณและเขาก็ยังหนักแน่นนะคะ เดี๋ยวนะคะ มันจะสิ้นสุดการรอคอยแล้วแหละนะคะ เพราะว่าคุณกับเขานะคะ จะได้เคลียร์ใจกัน จะได้กลับมาเป็นนะคะ The Lover เป็นคู่รักคนรักกันนะคะ Energy คล้ายๆกับว่าคุณดีลอยู่กับคนธาตุลมเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ Energy คล้ายๆกันนะคะธาตุน้ำนะคะ ต่างคนต่างรอ ต่างคนต่างเก่งนะคะคล้ายๆกันเลยนะคะ ทั้งที่ไพ่คนละสำรับนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะเป็น energy ของพวกคุณช่วงนี้ก็แล้วกันนะคะอ่ะขอดูนะคะคำแนะนำหน่อยค่ะคำแนะนำนะคะ จากจักรวาลจะว่ายังไงนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะชึบนะคะ you deserve love เพื่อนๆไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพื่อนๆน่ะเหมาะสมที่จะได้มีความรักนะคะ กามเทพแผงสอนใส่คุณแหละนะคะ separation เห็นไหมมันมีช่วงที่คุณแยกกันห่างกันไปนะคะเนี่ยหยุดนิ่งกันไปเดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ แล้วก็ free yourself นะคะทำตัวให้เป็นอิสระนะคะ เดี๋ยวก็ได้กลับมาดีกันแล้วนะคะ แล้วก็ let go of control issue บางครั้งคุณก็อยากจะหนีจากปัญหาไปปัญหามันเยอะเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงแรกๆที่ทะเลาะกันที่มีปัญหากันนะคะอ่ะแล้วยังไงต่อนะคะ แต่เขาก็ยังเป็นคนที่ใช่ของคุณอยู่นะนะคะ This could be the one นะคะ แล้วก็นะคะ It is safe for you to love นะคะ เห็นไหมความรักครั้งนี้มันปลอดภัยที่จะรักนะคะ แล้วก็ healing family issue นะคะ ปัญหานี้จะจบไปจะได้รับการเยียวยานะคะ แล้วก็ worth waiting for นะคะมันคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะไพ่ปิดเป็นอะไรคะ very soon เร็วๆนี้จะได้เจอกันนะคะ เร็วๆนี้คุณกับเขาจะได้เจอกันนะคะ จะได้กลับมาเคลียร์กันนะคะ คุยกันนะคะ กับปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาห่างกันแยกกันจบกันไปนะคะ เออ โอเคนะคะก็เป็น energy คล้ายๆกับว่าธาตุน้ำกับธาตุลมดีลกันอยู่นะคะ ตอนนี้เราเปิดไพ่ทั้งที่คนละสำรับนะนะคะ ออกมาเป็น energy ประมาณนี้นะคะ โอเค เพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ